โอ้ดอกฟ้าสีชมพู แดงรู้เลิศงามสดใส ล้อมรอบด้วยพงพฤกษ์ไทย และสไลเนินคลา เปรียบดังทินแคว้นเทวา เลือก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุติมันพิสิทธนาดุลพิมพ์ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงลลิดา สุขสังแก้ว ออมค่ะ
ค่ะ ส่วนกำหนดการพิธีมอบเกียรติบัตรวันเชิดชูเกียรตินะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ เวลา 8 นาฬิกานักเรียนลงทะเบียนเพื่อเข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติค่ะ เวลา 8 นาฬิกา 40 นาทีแขกผู้มีเกียรติ ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน พร้อมกันที่อาคารสมานฉันท์ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาประธานในพิธีมาถึงบริเวณอาคารสมานฉันท์ การแสดงของนักเรียนชุดที่ 1 เริ่มต้นค่ะ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย คณะกรรมการดำเนินการกล่าวรายงาน และประธานให้เกียรติมอบเกียรติบัตรค่ะ จากนั้นประธานจะกล่าวโอวาท และประธานจะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้กับนักเรียนในการรับเกียรติบัตรค่ะ เวลา 11 นาฬิกาการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งของนักเรียนจะเริ่มต้น และเป็นการเสร็จพิธีค่ะ
น้องไผ่ไผ่ล้อมเขียวปลูบรรเจิดเลิศรู้ผู้อาณาสมเป็นสถานศึกษา เชิดชูฟ้าสีชมพู จากไกลใจหวนรำลึก ห่วงใจ พลึกพร่างครู คิดถึงบุญคุณของครู ฟ้าชมพูแดนนั้นไกล
ทรนง ยิ่งพยอม ทุกคนลำพองในเลือดชมพูฟ้า อยู่แห่งไหน ใจปรีดา อยู่พึกพนาป่าดงพงไพร ยืนผงาดดังราชสีห์ ชมพูฟ้านี้ไม่เคยหวั่นไหว อยู่แห่งห
ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงวงดนตรีไทยนะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูกุมารีทับทิมล่าค่ะ
ค่ะและซึ่งที่แสดงในขณะนี้นะคะ เป็นการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ในชุดเอกลักษณ์ไทยรวมใจไทยสี่ภาคค่ะ เป็นการแสดงที่ได้เรียนในวิชานาฏศิลป์ของโรงเรียนนะคะ ฝึกสอนโดยอาจารย์พรศักดิ์ศรีพุ่มค่ะ เป็นการแสดงในวันเปิดโลกวิชาการนะคะ และได้รับการคัดเลือกการแสดงที่ดีที่สุดมาแสดงในวันนี้ค่ะ
คอระนงหญิงพยอม ทุกคนลำพองในเลือดชมพูฟ้า อยู่แห่งไหนใจปรีดา อยู่พึกพนาป่าดงพงไพร ยืนผงาดดังราชสีห์ชมพูฟ้านี้ไม่เคยหวั่นไหว อยู่แห่งหน ตำบลใด รักกันเพียงใจ ชั่วไร้ชีวา การเรียนเชื่อคำสอนเกษตรกรพวกเราก้าวหน้า สนั่นเมืองเรื่องกีฬา เลือดชมพูฟ้าต้องสามัคคี ชัยชนะ เป็นหนึ่งแท้ ถึงจะพ่ายแพ้ไม่เคยนายหนี มันมานะ สามัคคี ทุกๆชีวิต เลือดสีเดียวกัน
ค่ะและขณะนี้นะคะ ท่านประธานโดยนายธรรมนุเนียมถนอม ได้ขึ้นจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ
เป็นประโยชน์ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ระดับดังนี้
และขณะนี้นะคะ นายชินินทพังผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไผ่และประธานกรรมการคณะดำเนินงานได้กล่าวรายงานค่ะ
1ระดับเพชรชมพูฟ้า จำนวน3 คน 2 ระดับยอดเยี่ยมจำนวน 8รวมจำนวนนักเรียนที่เข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ทั้งหมด 224 คน ในการนี้ ได้มอบทุนการศึกษาจำนวน 181 ทุนทุนละ 1,000 บาท เป็นเงินทั้งสิ้น 181,000 บาท ให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดีจำนวน 87 ทุน และทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 94 คน งานเชิดชูเกียรติโรงเรียนหนองไผ่ได้เชิญผู้ปกครอง
กาชาดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การเข้าค่ายพักแรมยุวกาชาดปีการศึกษา 2554 ทำหน้าที่นางเทียนประจำรถแห่เทียนจำนำพรรษาของโรงเรียนหนองไผ่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1
ค่ะและขณะนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีได้มอบรางวัล
ท่านที่ 2 งานด้านวิชาการ
โล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่นางสาวสุภาพรอรุณธนโยธินค่ะ
เกรดเฉลี่ยสะสม 3.87ผลงานด้านการบำเพ็ญประโยชน์ เป็นพิธีกรของโรงเรียนในโอกาสต่างๆ เช่น วันรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันผู้ปกครองสัมพันธ์ เป็นกรรมการจัดการฐานข้อมูลผู้เข้าประกวดแข่งขันด้วยเว็บไซต์ศิวนิชเชยชัยภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1
และต่อไปนะคะเป็นการมอบโล่รางวัลเพชรชมพูฟ้าให้แก่นายสติวณิชเชยชัยภูมิค่ะ
ท่านที่ 3 ผลงานด้านวิชาการ เกรดเฉลี่ยสะสม 3.74 รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2554 เป็นพี่เลี้ยงยุวกาชาดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การเข้าค่ายพักแรมยุวกาชาดปีการศึกษา 2554 เป็นตัวแทนนักเรียนนำสวดมนต์ในงานไหว้ครูและวันครู ผลงานด้านคุณธรรมจริยธรรม มีความประพฤติเรียบร้อย มีสัมมาคารวะ ปฏิบัติตนถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน ตั้งใจเรียน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ได้แก่ นายวันธนะบันบุตร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1
ต่อไปนะคะ มอบโล่รางวัลเพชรชมพูฟ้าค่ะ ให้แก่นายวันธนะปันบุตรค่ะ
รายชื่อนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรในงานวันเชิดชู
การมอบรางวัล
เด็กหญิงวีรพัฒนาวง
เชิดชูเกียรติในประเภทผลการเรียนยอดเยี่ยมค่ะ
เด็กหญิงสุนิตาสิงห์พันธ์ เด็กชายบวรพันธ์จงประเสริฐ เด็กหญิงเจนจิรามีสิงห์ เด็กนายณัฐพงษ์ใจชื้น นางสาวชนาการพวงบุญ นายวัชระสุขบัว ด้านคุณธรรมจริยธรรมระดับดี
ออมคะนักเรียนที่ได้รับรางวัลเพชรชมพูฟ้าครั้งนี้มีกี่คนล่ะคะ
เด็กชายสถาพรเทศ เด็กหญิงกนกวรรณพงเสน
อ๋อสามคนค่ะ ก็มีพี่สุภาพรอรุณธนโยธิน
เด็กหญิงอภัสราขันตี
พี่สติวณิชเชยชัยภูมิ แล้วก็พี่วันธนาปัญญบุตรพี่ม .6/1 ไง
เด็กหญิงธัญญารัตน์สุวรรณชา ติ
อ๋อค่ะค่ะ
นางสาวสิรินาถกุลนันทพิเชษกุล
เออแล้วพิมรู้หรือเปล่าเหรอว่าด้านวิชาการประเภทผลการเรียนมีกี่คน
ด้านกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ระดับดี
อ๋อรู้สิ ด้านดีเยี่ยมมีทั้งหมด55 คน
นายกิติมงคลหม่อมศิลา
ด้านดีเด่ นมีทั้งหมด28คนและด้านดีมีทั้งหมด33คน
นางสาวพลอย
รวมทั้งหมด
นายกิติวัฒนศักดิ์
116คนจ้า
อ๋อ
อ้าวออม แล้วด้านประเภททักษะการแข่งขันล่ะ
อ๋อยอดเยี่ยม 16 คน ดีเด่น 30 คน แล้วก็ดี 18 คน รวม 64 คน
อ้าวแล้วด้านจริยธรรมล่ะ
ดีเด่น 2 คน ดี 5 คน แล้วก็รวม 17 คน
แล้วด้านการบำเพ็ญประโยชน์ล่ะมีทั้งหมดกี่คนเหรอ
อ๋อ ยอดเยี่ยม 13 คน ดีเด่น 13 คนดี 8คน
ในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบทุนการศึกษาประเภทความประพฤติ
แล้วก็รวมทั้งหมด 34 คน
อ๋องั้นรวมทั้งหมดผู้ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติก็มีทั้งหมด
ดีแก่ คุณทรัพย์ เด็กชายอภิรุธสุขใส
221 คนนะสิ เป็นที่น่ายินดีแล้วก็ชื่นชมกับเขามากเลยเนาะที่ได้รับรางวัลที่มีเกียรติมากๆเลย
เด็กชายวรพัฒน์หงโม่
ใช่ยินดีกับพี่ๆที่ได้เพชรชมพูฟ้าแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ได้รับ
เด็กชายสมชายแหย่น้อย
เองเกียรติบัตรนี้ด้วย
เด็กหญิงอัญชุลีกรกลิ่นหอม
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนเลยนะคะ